โอเคนะครับ วันนี้เรามาพูดเรื่องอื่นกันนอกจากการรีวิวสินค้าแล้วกันนะครับ พรุ่งนี้หูฟังของ J-Max น่าจะถึงผมนะ เดี๋ยวต้องรีวิวหน่อยนะครับ อ่ะ โอเค เรื่องของเรื่องอ่ะ หลายๆคนที่ตามผมอยู่ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า ผมอ่ะเปิดร้านอาหารนะครับ ต้องอธิบายแบบนี้ก่อน วันนี้ที่จะมาพูดเรื่องคือ จะมาพูดเอ่อ เรื่อง บนเราอ่าบางครั้งอะความชอบเราก็สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ เช่นอ่ะผมให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวบางคนไม่เคยเห็นนะครับ นี่ ร้านผมนะครับ ตอนนี้พอดีสี่โมงเย็นละ ยังไม่มีคนเข้านะครับ ก็คือเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าแล้วครับอ่ะ แล้วอันเนี้ยมันเป็นส่วนเดียวของร้านนะครับ เป็นเป็นช่องเล็กๆที่ผมนำความชอบมาเพื่อสร้างรายได้นะครับ เช่น เดี๋ยวผมให้ดูข้างบนนู้นนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับนี่จากนี้นะครับ ตรงเนี้ยมันเป็นเสื้อสีดำนะครับ เดี๋ยวผมไปหมุนให้ดู อันนี้เสื้อขาวนะครับแป๊บนึงเดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะครับ นี่ <laughs> มันเป็นลาย เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆแล้วกันนะครับ ลายนกอินทรีกับลายอ่ะข้างหลังก็มีรอยเขียนนะครับ แล้วก็ อยากจะบอกว่าอย่างนี้ จริงๆน่าจะไม่ได้กำไรอะไรเยอะครับ เพราะว่าแต่มันอยู่บนความชอบอะไรเงี้ยเราได้วาดรูป ได้เขียนเสื้อนะครับ อันนี้พอดีมันเหลือสองตัวแล้ว นะครับ ที่เหลือมันก็ขายไปบ้างนะครับ ขายไปเรื่อยๆแหละครับ ผมก็วาดทีละตัวไม่ได้วาดเยอะๆนะครับ นี่มีอีกตัวนะขี้เกียจขี้เกียจอยู่นะครับ เราต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้เก่งนะ แค่พอวาดได้ แค่เป็นคนชอบวาดรูปเล่นบ้างนะครับ แล้วก็ชอบระบายสีเป็นหลักนะครับ แล้วก็ ผมเชื่ออยู่เสมอเลยว่า คนหลายๆคนเก่งมาก ผมก็ไปดูนะครับ ไม่ว่าจะเด็ก คนมีอายุหรือคนที่เก่งที่เก่งจริงๆนะครับ เด็กๆก็เก่งเยอะนะครับ สมัยใหม่ๆเนี่ยนะครับ แต่เขาก็อาจจะ บางคนก็อาจจะแค่วาดหรือแข่ง หรืออะไรทำรายได้จากมันหรือเปล่าผมไม่รู้ แต่แค่ผมอยากจะบอกว่าทุกคนนะสามารถนำความชอบมาสร้างรายได้อย่างผมนะ เห็นตรงนี้เป็นชั้นรองเท้าใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยวก่อน นี่ มันเป็นมุมเล็กๆของผม แล้วก็ ผมเป็นคนชอบรองเท้า จะว่าชอบแต่งตัวก็ไม่ได้ เพราะว่ารองเท้าทุกคู่นี่เห็นชั้นตรงนี้ไหม ตรงนี้มียี่สิบคู่นะครับ เป็นของผม นะครับ แล้วก็ไอ้ฝั่งเนี้ยเอาไว้ขายนะครับ แต่ถามว่าของผมอ่ะ ผมก็ขายได้นะ บางคู่บางคู่ผมไม่ได้ขายนะครับ อ่า ก็อย่างแวนข้างล่างตรงเนี้ย อันเนี้ยขายได้นะครับ ผมแค่มีไว้เฉยๆ ไม่ได้ชอบใส่อะไรมันนะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็ประมาณ อยากจะคุยกับผู้คนว่าเออบางครั้งอ่ะความชอบของเราก็อาจจะสร้างรายได้ได้นะครับ เช่น จริง ๆ อ่ะ มีไอ้เงี้ยรองรองเท้าแปดคู่บนเนี่ยนะ อีกคู่นี้ด้วยไอ้คู่เขียวเนี่ยเก้าคู่ตรงเนี้ย ก่อนหน้านี้มันคือสีสีอื่น ไม่ใช่สีที่เป็นอยู่นี้เห็นตรงเนี้ย ผมเปลี่ยนสีมันทุกคู่นะครับ เพราะเป็นรองเท้าผมผมไม่ได้สนอยู่แล้วนะครับ แต่มีคนมาจ้างผมอ่ะผมไม่อยากทำเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทำไมผมไม่ทำนะครับ อ่า เพราะว่า ส่วนไอ้ไอ้ที่ผมอยากทำผมก็ทำไป ผมก็แค่มีความรู้สึกว่าบางครั้งอ่ะ ถ้าเรารับงานมา เราต้องทำให้ดีที่สุดครับ แต่ถ้าเป็นงานที่ผมทำอยู่ดีว่าเสื้อขึ้นมาขายอะไรเงี้ย ก็ ก็แค่ทำให้ดีในแบบของเรานะเพราะว่าผมอ่ะ ถ้าใครดูไอ้พวกตอนผมวาดรูปวาดเสื้อเนี่ยจะรู้ว่าผมไม่ได้ไม่ได้ร่างไว้นะ ผมลงเลยเออ อาจจะมีการกะส่วนบ้างครับแต่ไม่ได้วาดไม่ได้ไม่ได้มีการลงเส้นอะไรนะครับเขียนเลยนะครับ อ่าแล้วก็ออกมาไงก็ออกมาอย่างนั้นแหละนะครับมันเป็นสีเพ้นเสื้อเพ้นรองเท้านะครับมันซักได้นะครับเสื้อครับซักเครื่องได้ด้วยนะครับแล้วก็ถามว่าผมสร้างรายได้ได้ยังไงนะครับก็ อ่าเผื่อใครถามภาษีนะครับผมจ่ายอยู่นะครับ <laughs> ก็มันเป็นร้านอาหารนะครับแล้วก็ขอใบอนุญาตจากอบต.มาเรียบร้อยแล้วนะครับขายสิ่งอื่นนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ขายได้แต่ แต่แค่เนี้ยร้านผมขายได้หลายอย่างนะครับอ่าเพราะว่าขอ เสียภาษีขอใบอนุญาตจากอบต.มาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าแล้วต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า อ่ะอย่างเงี้ยผมลงทุนครั้งแรกจำได้เลยว่าไม่กี่คู่นะครับ สิบกว่าคู่ยี่สิบคู่ไม่เกินนั้นนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นมานะครับ มันก็สามารถถ้าเอาเฉพาะมันเลยมันดูแลตัวมันได้เพราะพอขายไปเสร็จ ก็หามาใส่คืนขายไปเสร็จก็หามาใส่คืนนะครับเงินที่ได้กำไรบางอันก็เอาไปใช้นะครับเอาไปใช้ <laughs> เอาไปใช้ทำอย่างอื่นนะครับซื้อหูฟังมารีวิวก็มีนะครับอ่ากินขนมบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่นะครับอ่า แต่แต่ว่าเอาจริงๆนะครับผมเริ่มผมเริ่ม ผมต้องบอกก่อนว่าผมเคย ซื้อรองเท้าทั้งแบบแบรนด์แท้ๆหลายพันคู่หนึ่งหรือแบรนด์ในไทย ที่ขายตามห้างนะครับที่ราคาไม่ถึงพันเจ็ดแปดร้อยอะไรก็เคยลองมาก่อนนะครับ ไม่ได้เคยมีรองเท้าเยอะๆแบบนี้ แล้วก็ ก็สุดท้ายมันพังได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะ อ่า กี่พันก็ตามนะครับมันมีโอกาสพังอยู่เหมือนกันถ้าเราใส่อยู่นะครับแล้วก็ แต่ว่าผมอะเริ่มเข้าธุรกิจเรียกเรียกธุรกิจกับความชอบ เรื่องรองเท้าอะไรพวกนี้ก็ประมาณ ก่อนโควิดนิดหน่อยประมาณจริงๆอะผมเข้าอยู่ผมซื้อมาใช้ก่อนทีแรกไม่ได้ซื้อมาขายนะครับ ก็ จริงๆอะ ตอนแรกก็ยากอยู่นะเพราะว่า เออคนเหมือนกับมันจะต้องหาที่ส่วนหนึ่งอะอย่างเงี้ยส่วนหนึ่งอะของร้านเอามาเอามาเพื่อจะเออเอามาวางขายอะอันเนี้ย ตอนแรกก็ แม่อาจจะไม่เห็นด้วยเพราะคิดว่าเป็นรองเท้ามือสองอะไรเงี้ยแล้วก็ อ่า มันอาจจะดูแลมาไม่ดีหรือมันอาจจะอะไรอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับก็ แต่ด้วยด้วยแบบเออผมพยายามของผมอะด้วยวิธีผมก็เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะขายเอานะครับก็ ก็ได้นะครับตอนนั้นผมน่าจะเข้ามาขายจริงๆในร้านนี้ตั้งแต่ก่อนโควิดละแต่ช่วงนั้นก็ยังเอาคู่แบบห้าหกเจ็ดร้อยมาขายแบบตำหนิน้อยๆหรือไม่มีตำหนิหรืออะไรเงี้ยครับก็ซื้อมาแพงด้วย แล้วก็ไม่ได้ขายได้เยอะมากนะครับก็ ขายได้เรื่อยๆเรียกว่าเรื่อยๆเพราะตอนนั้นไม่ได้มีเยอะมากนะครับแล้วก็ อืมมีช่วงหยุดไปช่วงโควิดหยุดไปเพราะว่า กลัวว่าเออมันจะมีเชื้อโรคอะไรติดมาหรือเปล่านะครับก็หยุดไป มีเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ อ่าแล้วพอหลังโควิดเสร็จไปร้านอาหารเปิดได้คือผมไม่เคยปิดเลยนะร้านอาหารนะครับก็อยู่ในกฎนะครับ จากมีโต๊ะเป็นสิบกว่าตัวก็ตอนนั้นโควิดนี้นั่งได้แค่หกตัวครับ นอกนั่งห่างๆตามกฎระเบียบนะครับ แล้วก็พอหลังโควิดนะครับผมก็ ก็เลยกลับมาอีกทีนึงแต่จริงๆผมก็ไม่เคยได้ผมดูอยู่ตลอดนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเอาจริงๆเลยต้องต้องเท้าความอย่างนี้ก่อนบางบางอย่าง นอกจากความชอบแล้วที่เราจะทำรายได้ได้แล้วเราต้องศึกษาบ้างเล็กน้อยนะครับ อ่า เรื่องแท้ปลอมเนี่ยมันมันอีกเรื่องนึง เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ถ้าซื้อเดี๋ยวนี้ร้านทุกร้านเขาบอกแท้หมดแหละ ผมอธิบายให้ฟังก่อนนะรองเท้าอ่ะถึงจะเคยสี่ห้าพันมาก่อน มันก็อาจจะไม่กี่ร้อยก็ได้มันขึ้นอยู่กับสภาพรองเท้า ขึ้นอยู่กับความฮิตนะครับ อ่า มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ อ่าราคาตอนแรกผมอธิบายอย่างนี้เลย บอกไม่ได้เลยเนี่ยอย่างตรงชั้นตรงนั้นอ่ะน่ะมีรีแอคมือหนึ่งมันก็ห้าพันกว่าบาท เนี่ยมันเหลืออยู่แล้วเนี่ยผมขายอยู่ตรงนี้สองร้อยห้าสิบ มันก็อาจจะมีการใช้งานพื้นไปบ้างนะครับ แต่ก็ทุกคู่ตรงนี้ได้การตรวจสอบแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้บางคู่ก็ใหม่เลยเหมือนใหม่บางคู่ก็มีใช้ไปบ้างนะครับมีการเพราะว่าอย่างนี้เมื่อก่อนอย่างที่ผมบอกอ่ะผมขายก็เลือกตัวห้าหกร้อยมาใช่มีคนซื้อได้แหละ หรือก็สามเออช่วงนั้นสามร้อยกว่าบาทสี่ร้อยกว่าบาทก็มี ช่วงนั้นไม่ได้ขายแบบนี้นะครับแล้วแต่ว่าพอ พออยู่อยู่หลังโควิดอ่ะ ก็ได้ดูมาเรื่อยๆเพราะอย่างที่บอกนะครับนอกจากความชอบเราต้องมีความรู้อยู่บ้างนะครับก็ดูได้ว่าเอออันเนี้ย แท้ปลอมอาจจะไม่ละเอียดอย่างจอแดนนะดูไม่รู้เพราะว่าไม่ได้เล่นนะครับอ่า อันนั้นรองเท้าผมทำสีนะครับ Air Force One นะครับอ่า แล้วก็ เอ่อ หลังจากนั้นน่ะ ผมก็เลยแล้วผมเริ่มรู้ว่าจริงๆคนพื้นที่ที่ผมอยู่เราจำเป็นจะต้องรู้ด้วยนะว่าคนคนนอกจากนั้นเราจะขายอะไรได้นะครับเราต้องรู้ด้วยว่าคนพื้นที่เราอ่ะ เขาใช้จ่ายเงินกับ อะไรในราคาเท่าไหร่นะครับ พอผมเริ่มจับทางได้ผมก็ไปหาผมนั่งดูไม่ได้ซื้อทั้งกระสอบนะบอกเลยดูมาบางครั้งก็ได้คู่เดียวสองคู่สามคู่บ้างห้าคู่บ้างแล้วแต่นะครับก็ ดู ว่าอันไหนมันใช้งานได้กับคนพื้นที่เขาซื้อรองเท้าขาวดำไปใช้งานซื้อรองเท้าสีหรือบางคนอะไรอย่างเงี้ยก็ก็แล้วแต่นะครับ เราก็เลือกดูนะครับที่เห็นอยู่เนี่ย มันวนธุรกิจจนคืนทุนที่ลงไปอยู่แล้วนะครับแล้วมันก็วนของมันอยู่ โดยมันใช้ตัวมันดูแลตัวมันเองนะครับ การจะเอารองเท้าเข้ามาใหม่เนี่ย ก็ต้องขายมันได้ก่อนนะครับ แล้วก็ได้กำไรนะครับเอาไปซื้อแล้วก็ให้เหลือกำไรส่วนซื้อนั้นเอาไปทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ ซึ่ง ไม่ได้มีผลละ รองเท้าผมอะ ที่ใส่อยู่ตรงนี้ก็เกิดขึ้นจากการขายตรงนี้มาด้วยนะครับเอาแหละคู่แรกๆอาจจะเป็นผมซื้อไม่เกี่ยวกันแต่คู่หลังๆก็คือได้เงินจากตรงนี้เอาไปซื้อรองเท้าตัวเองมานะครับเพราะว่าผมอธิบายอย่างนี้ก่อนว่า ในความชอบเราเราก็ไม่จำเป็นต้องเป๊ะเพราะว่าผมคิดว่าจะจะใส่ดีแค่ไหนอะเอาเป็นว่าแท้ก็พอแล้วก็ เอ่อ มันก็ไม่พังง่ายถึงจะพังก็ไม่ได้ซีเรียสมากเพราะราคามันไม่ได้สูงนึกออกไหมครับ เราจะต้องการที่เราจะทำอะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องศึกษาให้ดีก่อนว่าคนพื้นที่เราเป็นแบบไหน เราจะขายอะไรได้บ้างไหมเราจะทำกำไรจากสิ่งที่เราชอบได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอ่า อย่างเช่น อย่างนี้อันนี้เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยที่วางอยู่ตรงนี้ไม่ใช่อะไรนะมันเพิ่งเข้ามานะครับอันนี้เป็น Adidas นะครับ นี่ Skechers นะครับอันตัวนี้ก็ถือว่าใหม่อยู่นะครับเนี่ย ก็เอามาขายสองร้อยห้าสิบนะครับ ก็แล้วแต่นะครับตัวใหญ่จะไม่เอาเข้าปลอมเลยหรืออาจจะเป็นแบรนด์ทั่วไป ไม่ใช่ปลอมนะครับมันไม่ใช่แพนด้ามันเป็นแบรนด์ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับ เรื่องมีคู่เดียวเลยผมบอกตรงปกติผมจะไม่ทำสี คู่ที่ขายยกเว้นคู่นี้ คู่ที่ทำแล้วมาขายเพราะว่ามันเป็นขาวล้วนมาก่อนแล้วมันดูมันดูเก่ากว่านี้มันดูเก่ามากเลย ผมก็เลยว่าเออถ้ามันเก่าอยู่เงี้ยมันไม่ได้ขายแน่ก็เลยทำ ทำสีคู่นี้ทำมาขายเลยเฉพาะนะครับคู่อื่นไม่ได้ทำเพราะว่าอันเนี้ยเอาผมให้ดูเสื้อนะครับที่ผมได้ขายไปแล้วนะครับอันนี้ด้านหลัง อันนี้ด้านหลังนะครับอ่า อันนี้ก็เนี่ยอย่างที่บอกอยากวาดอะไรก็วาดไปนะครับ <laughs> อ่า แล้วก็ขายนะครับอย่างรองเท้าเนี่ยเห็นปะ ผมใส่จริงทุกคู่นะต้องคู่ตรงเนี้ยไอ้แปดคู่บนเนี้ยเก้าคู่สิบคู่เนี้ย สิบเอ็ดสิบสองคู่บนใส่มาหมดแล้วนะครับ สิบสามสิบสี่เอออันนั้นอ่าที่ยังไม่ได้ใส่เนี่ยคือแวนเพิ่งได้มานะเพราะว่าทุกครั้งที่มาเนี่ยคนก็ขอซื้อซึ่งขายเลยนะไม่ได้ซีเรียสนะครับ แล้วก็ไนกี้คู่นั้นนะซื้อมารีแอคนั่นนะซื้อมาเพื่อเอาไว้วิ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้วิ่งไงไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ เอาจริงๆอ่ะในชั้นเนี่ยที่ ยี่สิบคู่อ่ะที่ไม่ได้ใส่เนี่ยคือคู่นี้ซื้อรองเท้ามาจากจีนนี่เพิ่งถึงวันนี้นะครับใส่ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่แต่ใส่ได้อยู่นะครับก็ไม่รู้จะใส่หรือเปล่าอาจจะขายนะครับคราวที่แล้วก็ขายได้กำไรไปทีละ อันนี้ก็ได้มาถูกๆนะครับอืม แล้วก็ แต่คุณภาพโอเคอยู่นะครับ ในตรงเนี้ยที่ไม่เคยใส่เลยจริงๆอ่ะมีแค่สองคู่นะครับ ของผมยี่สิบคู่ตรงเนี้ยที่ไม่ได้ใส่เลยนะ มากน้อยแล้วแต่นะครับบางคู่มันเพิ่งมาใหม่อย่างเงี้ยครับ Adidas อันเนี้ยอันเนี้ยผมผมอ่ะชอบจนจนจะต้องเย็บอ่ะเนี่ยหัดเย็บเนี่ยแล้วก็เก็บสีมันนะครับเนี่ยมีรอยเย็บอยู่ เย็บเองนะครับ ศึกษาวิธีเย็บมาจาก YouTube เหมือนกันนะครับ <laughs> ส่วนสีพวกเนี้ยเนี่ยที่ผมไม่ค่อยอยากรับงานเพราะอย่างนี้ แต่ว่าคนก็อยากให้ผมทำอยู่นะแต่ผมเนี่ยบางทีมันเตะกันละสีมันถลอกหากันนึกออกไหมอ่าหรืออาจจะมีบ้างตรงเนี้ยถ้าอยู่กับผมอ่ะผมไม่ค่อยซีเรียสผมเข้าใจงานหรือตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยมันอาจจะแตกไปบ้างถ้าผมใส่จริงนะครับแล้วก็แต่ว่าถ้าถ้าผมมีสีอยู่ผมก็แต้มได้นึกออกไหมอยู่กับผมผมแต้มได้ไง เออถ้ามันเป็นเล็กๆน้อยๆแต่ถ้ามันไม่ได้อะไรยิ่งใหญ่ผมก็จะปล่อยปล่อยไปนะครับนี่ พวกนี้ทำสีขึ้นมาเอาที่แบบต้องการให้เข้ากับชุดตัวเองหรืออย่างคู่นี้คู่นี้ก็ทำนี่ไว้ใส่วันจันทร์นะครับก็เขียน ชั้นบนในเขียนหมดแล้วอันนี้มันเป็นแบรนด์ไทยแบรนด์เดียวที่ผมมีนะครับกีโต้เนี่ยครับอยากวาดประกาศก็ใส่ไปนะครับอ่า ก็คือมันอยู่บนความชอบแล้วก็ได้กำไรนะรองเท้าทุกคู่เนี่ยตรงตรงนี้เลยผมพูดตรงเลยว่าได้จากการขายกำไรจากขายพวกนี้ แล้วก็เอาไปซื้อพวกนี้ แล้วก็ไปซื้อสีมาเพื่อจะทำในความชอบในความชอบอย่างที่ผมบอกมันก็มี ทุกคนชอบได้หลายอย่างนะครับแล้วก็ความชอบของแต่ละคนน่ะ ก็อาจจะส่งผลทำให้เราสามารถ สร้างรายได้จากมันได้นะครับถ้าเราชอบจริงๆสักนิดนึงนะครับผมก็พอดูได้แหละแท้ปลอมนะครับมันก็มีจุดอยู่บ้างในบางคู่นะครับแต่จอแดนเป็นอะไรที่ผม เฉยๆแล้วกันนะครับแต่ว่า ก็ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว Air Force One ก็ทำสีแล้วกันนะครับไม่ต้องซื้อหลายพันทำสีก็สบายดีได้ระบายสีชอบตรงนี้ถ้าซื้อจอแดนมันก็เป็นสีของมันอ่ะมันก็ไม่ได้ทำแล้วครับอ่ะ ก็มีตรงนี้มีจอแดนสี่เนี่ยปลอมแน่นอนครับ แต่ก็คือตอนแรกอ่ะ มันได้มาหลักร้อยไงก็ปลอมนะครับแล้วก็ อยากจะรู้ว่าคือผมไม่ได้เป็นคนใส่รองเท้าหุ้มข้อไง ก็เลยอยากรู้ว่าถ้าใส่รองเท้าหุ้มข้อมันจะอันนี้มันพอหุ้มอยู่บ้างนะครับจอแดนสี่แต่ผมชอบตรงจอแดนผมชอบจอแดนสี่ จอแดนสามอย่างเงี้ยได้อยู่นะครับแล้วก็ ต้องบอกว่า ใส่แล้วสบายอยู่นะอ่ะก็ เดี๋ยวถ้าสักวันหนึ่งทำใจได้ว่าจะต้องซื้อรองเท้าสามพันสี่พันมือสองหรืออะไรเงี้ยก็ ไม่แน่ใจด้วยนะแต่ว่าร้านเขาบอกแท้นะผมก็ไม่แน่ใจหรอกต้องไปเช็คดีๆก่อนอย่างเงี้ยนะครับก็ อาจจะยอมซื้อหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะผมเป็นคนหนึ่งที่จะไม่ซื้ออะไรที่เกินตัวที่ผม รู้สึกว่าเกินที่จะใช้รองเท้าสามสี่พันหรือหลักหมื่นอะไรเงี้ยมันเกินที่ผมจะเอามาใส่เดินได้นะครับก็ประมาณนั้นผมก็เลยไม่ได้สนใจอะไรมากนะครับ เพราะว่าหลายๆคนที่เป็นลูกค้าผมเขาก็เขาเข้าใจงานเขาซื้อประมาณนี้ได้เขาก็ แต่ผมก็ดูมาทีละคู่ไงเออให้มันเป็นงานที่ดีนิดนึงนะครับ และอย่างที่บอกนะครับทุกความชอบของเราอาจจะสร้างรายได้ได้จากเรานะครับอันเนี้ยจริงๆอ่ะผมวาดเป็นหลังมันมีโมเดลนี่นี่ มันมีโมเดลตัวพวกนี้อยู่นะครับแล้วก็สร้างเป็นฉากหลังแต่พอดีฝุ่นเยอะขี้เกียจเก็บนะครับก็เลย ก็เลยเก็บโมเดลแล้วเอารูปมาตั้งเตะแปะกำแพงเฉยๆนะครับ อันนี้ก็เพิ่งจริงๆอันนี้เพิ่งได้มาใหม่ เมื่อวานแต่วันนี้ใส่ละ เชือกจริงๆเป็นสีขาวนะครับ Air Force One React นะครับอ่า แต่ใส่สบายมากเลย ผมชอบพื้นข้างในมากเลยพื้น React ข้างในนะครับ ก็เลย เนี่ย ก็ถือว่าประมาณนี้นะครับผมว่าพูดคุยเรื่องอื่นกันบ้างนะครับ แต่ว่าผมอยากจะบอกว่าทุกคนนะครับ ถ้ามีความชอบอะในความชอบนั้นมันอาจจะสร้างรายได้ให้คุณได้นะ ทุกวันนี้รองเท้าผมอะใช้ อย่างที่บอกนะครับ ก็คือซื้อจากรายได้ที่ขายไปนะครับ อ่า ถ้าขายไปแล้วได้มาก็ก็ซื้อนะครับ <laughs> สบายใจดีนะครับ แล้วก็ใช้แค่ช่องไม่ต้องใหญ่นะครับ อ่า แต่ทุกอย่างทำถูกกฎหมายนะครับผม อ่า ก็ ทุกคนก็สามารถ ลองหาอะไรที่ตัวเองชอบแล้วสามารถสร้างรายได้ได้ ก็ก็อาจจะดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมว่าก็ประมาณนี้ ทุกคนก็ลองดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าทุกการตัดสินใจของเรานะครับ เราต้องอยู่กับมัน นะครับ ถึงคนอื่นเขาก็ เอ่อ เราต้องยอมรับการตัดสินใจของเราไปด้วยนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ผมตัดสินใจจะขายไอ้นี่ให้ได้นะสุดท้ายผมก็ได้ขายนะครับ ก็มีความสุขดีนะครับ ได้ขายได้ซื้อมาทำเองบ้างอะไรเงี้ยนะครับ มันตั้งอยู่บนความสุขและความชอบนะครับ ซึ่งได้รายได้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะผมลองลองลองหากันดูนะเผื่อใครจะมีความสุขกับรายได้ไปด้วยกันกับผมได้นะครับ ประมาณนี้ครับผม